ชีวิตเรามนุษย์เราหนึ่งคนนะครับเราไม่ได้มีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเพียงอย่างเดียวแม้ว่าการบริหารความเสี่ยงที่เราคุยกันเนี่ยครับการซื้อประกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่จำเป็นครับเพราะว่า in the long run ถ้าเกิดเรามองกันว่า 10-20 ปีอะเราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุมันจะเกิดเมื่อไหร่แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวทุกอย่างมันจะพังหมดอันนี้เข้าใจเลยครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าจะเปรียบเทียบให้กับ คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายมากขึ้นมันเหมือนกับว่าเรามีรายได้อยู่สมมติล้านหนึ่งต่อปีสมมตินะครับแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งครับพี่วีเรารู้แหละว่าล้านหนึ่งเอาจริงถ้าผ่อนแบบสบายๆผมว่า Camry Accord พอไหว
อืม
ถูกไหมฮะเราจะเห็นได้ว่าณรายได้ระดับประมาณหนึ่งอะครับมันมีความเหมาะสมของเรื่องราวอะครับเหมือนกันเลยครับพี่วีถ้าเกิดสมมติว่าเรารายได้ล้านหนึ่งแล้วเราไปซื้อประกันแบบจัดเต็มเอาชิ้นที่ว่าป่วยอะไรมาเหอะรักษาได้หมดมาเหอะมีเงินชดเชยมาเหอะสบายสบายจะมะเร็งกี่มะเร็งเอาอยู่หมดเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับการที่เราพยายามบริหารเป้าหมายหนึ่งอะครับเหมือนกับการที่เราพยายามไปซื้อรถยุโรปไปซื้อพอร์ชซึ่งมันจะเป็นการใช้จ่ายที่มันเกินกว่ารายได้ที่เราควรจะมีผมก็เลยรู้สึกว่าหลักของการบริหารการเงินนะครับมันควรจะถ้าแบบทางพุทธหน่อยๆเราจะเรียกว่าเดินทางสายกลาง
อืม อืม
คือมันจะต้องไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปในทุกๆเป้าหมายนะครับถ้าเรารู้ว่าแบบระดับของเป้าหมายเราอย่างเช่นซื้อรถได้ประมาณนี้ค่ารักษาพยาบาลมันประมาณนี้แน่นอนครับจ่ายเบี้ยเยอะมันได้รักษาที่ดีแต่ต้องอย่าลืมว่าไอ้ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราต้องจ่ายมันไม่ได้จ่ายวันนี้แล้วจบนะครับประกันสุขภาพมันเหมือนกับประกันรถยนต์จ่ายปุ๊บคุ้มครองปีนึงถ้าไม่จ่ายจ่ายต่อดังนั้นมันมีภาวะอาการต่อเนื่องด้วยดังนั้นเราต้องนึกถึงสภาพคล่องที่เราจะต้องจ่ายอย่างต่อเนื่องด้วย
อืม